สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ก็เป็นที่สิ้นสุดแล้วนะครับสำหรับการลุ้นและการรอคอยผลการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ ซึ่งมีสาวไทยคือคุณอาเมดา ออบดัมเป็นตัวแทนสาวไทยไปร่วมประกวดในครั้งนี้ นับเป็นครั้งแรกนะครับที่ตัวแทนสาวไทยเนี่ยสร้างความแตกแยกให้กับประชาชนชาวไทยในความคิดเห็นครับ เพราะเนื่องจากว่าคุณอาเมดา ออบดัมเนี่ยได้แสดงท่าทีที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนม็อบอย่างชัดเจน อีกทั้งได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลทำตัวเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับทางรัฐบาล ซึ่งที่จริงตัวแทนของสาวไทยเนี่ยไม่น่าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทางด้านการเมืองนะครับ หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินทางไปประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ ที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นที่ร่ำลือว่าเธอน่าจะเป็นตัวเต็งในการที่จะคว้าตำแหน่ง Miss Universe สองพันยี่สิบ นะครับ และมีกูรูทั้งต่างประเทศและชาวไทย ต่างก็จัดลำดับให้เธอเป็นหนึ่งในห้าตัวเก่งที่จะเข้ารอบและชิงมงกุฎ Miss Universe ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ในประเด็นของการลองตอบคำถามคณะกรรมการ และก็มีคลิปออกมาเผยแพร่คำตอบของเจ้าตัวว่าจะเลือกคนทุจริตบริหารประเทศ จนทำให้หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม แม้จะเป็นการทดลองตอบคำถามก็ตาม ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณอเมนด้าเนี่ยมักจะเคลื่อนไหวสนับสนุนม็อบสามนิ้วมาโดยตลอด ประชาชนชาวไทยก็แบ่งออกเป็นสองพวกครับ พวกหนึ่งก็เชียร์คุณอเมนด้า อีกพวกหนึ่งก็ไม่ได้เชียร์ครับ ไปเชียร์นางงามลาวและนางงามพม่าแทน ก็คงจะสิ้นสุดเส้นทางของเธอแล้วนะครับสำหรับการทำหน้าที่เป็นตัวแทนประเทศไทย ซึ่งเป็นครั้งแรกจริงๆครับที่ประชาชนชาวไทยได้แบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่ายในการเชียร์เธอ สิบ คนสุดท้ายก็น่าจะเพียงพอสำหรับอาเมนด้า ออบดัม ก็ขอให้เธอจงประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิตของเธอต่อไป ขอบคุณที่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยอย่างดีที่สุดแล้ว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ